เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ข้อนี้เขาบอกแล้วว่ามันผ่านจุด ก็แสดงว่าเอาจุดแทนลงไปสมการต้องเป็นจริง น้องก็แก้หา k ได้เลย ข้อที่สามครับ ข้อที่สามเส้นตรงผ่านจุด ข้อนี้โจทย์บังคับเลยนะ โจทย์บอกเลยว่าเส้นตรงเนี้ยผ่านจุดนี้จงหาค่า k ถ้าเส้นตรงมันผ่านจุดหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราก็เอาจุดเนี้ยแทนลงไปในเส้นตรง สมการต้องเป็นจริง ถูกไหมครับ พี่ก็แทนเลยนี่เห็นไหมเพราะเขาบอกว่าเส้นตรงมันผ่านจุด แสดงว่าเอาจุดนี้แทนลงไปในสมการ สมการต้องเป็นจริง เราก็แทน x เป็นสอง แทน y เป็นลบสอง ลงในสมการครับ แทน x เป็นสอง ลบ k k ติดไว้นะ แทน y เป็นลบสอง เพราะฉะนั้นลบลบเป็นบวก น้องก็จับตัวเลขมาบวกกันสองบวกห้าได้เจ็ดถูกไหมเป็นเจ็ดบวก สอง เค เท่ากับศูนย์ก็แก้สมการหาค่า k ได้ สอง เค เท่ากับลบเจ็ด k เท่ากับสองมันคูณอยู่ก็ย้ายมาเป็นหารถูกไหมตอบ k เท่ากับลบเจ็ดส่วนสองนั่นเองครับ แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ข้อนี้เขาบอกแล้วว่ามันผ่านจุด ก็แสดงว่าเอาจุดแทนลงไปสมการต้องเป็นจริง น้องก็แก้หา k ได้เลย คือโจทย์เขาไม่ได้ถามนะว่ามันผ่านจุดหรือไม่ เขาบังคับเลยว่าผ่านจุด เอ้าถ้ามันผ่านจุดแสดงว่าสมการมันก็ต้องเป็นจริงสิ ถูกไหมครับ เราก็จับไปแก้สมการเท่ากับศูนย์แก้หาค่า k ได้เลยนะ นี่คือข้อที่สาม